สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ก็มีเป็นตัว notebook มาอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวเอ่อ Lenovo ThinkPad นะครับ เอ็กซ์ วัน Carbon นะครับ ซีรีส์ก็จะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด Gen แปด นะครับผม ตัวนี้มาในอาการเมนบอร์ดช็อตนะครับ เปิดไม่ติดเลยนะครับ เนื่องจากตัวเมนบอร์ดเนี่ย มีอาการช็อตนะครับทำให้ระบบไฟนะครับ ไม่ไหลผ่านเข้าไปเลี้ยงตัว ซี พี ยู นะครับ เลยทำให้มันมีอาการเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ทำการซ่อมไปกันดีกว่านะครับ ผมจะเปิดเป็นตัวรูปนะครับ รูปตัวเมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวให้ให้ได้ดูกันนะ โอเค หน้าตาตัวรูปเมนบอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมีส่วน ประกอบต่างๆนะครับ มี เอส เอส ดี นะครับ ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ Wi-Fi นะครับ ชุดแรมก็จะเป็น ชุดแรม on board นะครับ อยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ จุดที่มันมีอาการช็อตนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับ จะมีตัว C ตรงนี้นะครับ ที่ควบคุมไฟนะครับ น่าจะเป็นไฟ ชุด น่าจะเป็นไฟชุด ชุดไฟเลี้ยงนะครับ ชุดไฟเลี้ยงตัว Wi-Fi นะครับ ชุดไฟเลี้ยง Wi-Fi นะครับ ตรงนี้มันมีอาการช็อตนะครับ ทำให้ตัว C เนี่ยมันมีอาการ มันมีตัว C มันแตกนะครับอ่ะ อันนี้จะเป็นรูปด้านหลังนะครับ รูปด้านหลังเมนบอร์ดมันจะมี C ที่มีรอยแตกแบบนี้เลยนะครับ แตกจนตัว ลายปริ้นข้างล่างนะครับ มันมีรอยไหม้ด้วยนะครับ ก็ต้องทำการ เคลียร์รอยไหม้นะครับ แล้วก็ ทำขาตะกั่วใหม่นะครับ นี่ตรงนี้มันแตกนะครับ อันนี้จะเป็นลายไฟ ยี่สิบ โวลต์นะครับผม ลายไฟหลักเลย แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่จุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ เป็นตัวชุด ที่จะจ่ายไฟให้กับตัวมอ ไปเลี้ยงตัวชุดไฟ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้จะมีรอยแตกนะครับ แตกจน ขาด้านล่างนะครับ มันมีรอยไหม้ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็แตกจนหายไปเลยนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุด อันนี้ผมทำการยกแล้วก็ ทำขาตะกั่วใหม่แล้วนะครับ อันนี้ตรงจุดที่ ที่ให้ได้ดูตอนแรกนะครับ ที่อยู่ตรง Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ เป็นตัว C ยี่สิบ โวลต์เข้า MOSFET เหมือนกันนะครับ ทีนี้จุดที่สำคัญนะครับ ที่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดจะอยู่ตรง จุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ย จะมีตัว C ตัวนี้นะครับที่มันแตกนะครับทำให้ลายตัวนี้มันขาดนะครับ พอลายตรงนี้ขาดนะครับลายไฟเนี่ยทั้งสองตัวนี้เนี่ยไม่ ไปเลี้ยงให้กับตัว MOSFET ตรงนี้นะครับ เอ็ม พี เจ เอฟ นะครับ แปดหก เก้าศูนย์ ตรงนี้นะครับ ทำให้ตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยงนะครับพอไม่มีไฟเลี้ยงไฟก็ไม่จ่ายออกไปที่คอยนะครับ ไฟไม่จ่ายออกไปที่คอยตัวนี้ ทีนี้วิธีการแก้ไขเราก็ต้องทำการยกตัวนี้ออกก่อนนะครับยกตัว ตัว C นะครับยกตรงนี้ออกนะครับ เราก็ลองวัดนะครับลองวัดว่าลายไฟเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปที่ขาไหนนะครับผมก็ลองวัดจากตัวข้างๆครับตัวนี้ นะครับตัวนี้คือตัวที่ปกตินะครับตัวที่ปกติแล้วเนี่ย สองขาฝั่งนี้นะครับขานี้จะเป็นขาไฟนะครับส่วนด้านบนนี้จะเป็นขากาว ขาไฟเนี่ยจะต้องเข้าที่ขาสองนะครับ ขาสองก็คือตัวขาตะกั่วตรงทางด้านนี้นะครับไฟเนี่ยจะโยงเข้าไปที่ขาด้านนี้นะครับทั้งสองขานี้ แต่ว่าตัวที่มันลายขาดไปเนี่ย ไฟมันจะวิ่งอยู่แค่นี้ครับแต่ว่ามันไม่มันไม่มาถึงตัว ไอ ซี ตัวนี้นะครับหรือว่า MOSFET ตัวนี้ นะเราต้องทำการ สร้างสะพานไฟนะครับก็คือต้องต่อลาย ดูก่อน ต่อลายแบบนี้ ใช้เป็นลวด ต่อลายนะครับ ต่อลายเป็นเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อลายจากขาตัวที่มันปกติอยู่นะครับแล้วอันนี้ก็ต้องทำการเปลี่ยนตัว C ตรงนี้ใหม่นะครับเพื่อที่ให้ เก็บประจุได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ต่อเข้าไป ต่อเข้าไปที่ตัวนี้นะครับเพื่อที่ให้ไฟ ยี่สิบ โวลต์เนี่ยเข้าไปเลี้ยงตัว MOSFET แล้วก็ จ่ายไฟออกไปที่คอยนะครับให้ไปเลี้ยงตัว ซี พี ยู นั่นเองนะครับ ซี พี ยู ก็คือตัวนี้นะครับตัวชิปกระจกที่เป็นสองกระจกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ผมทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อลายเข้าไป แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ตัวอุปกรณ์เข้าไปนะครับ ใส่ตัว C เข้าไป โอเคหลังจากเรียบร้อยแล้วก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเครื่องเปิดติดใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำเครื่องให้ลูกค้าได้ ใช้งานนะครับตามปกติ โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องเป็นบอร์ดช็อต ThinkPad X วัน Carbon นะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้านะครับยังไงขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ